สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะมาพูดในเรื่องของพืชพื้นบ้านกับแนวโน้มตลาดเกษตรในอนาคต หลายๆท่านก็คงจะแอบสังเกตเห็นนะครับว่าพืชพื้นบ้านในปัจจุบันนี้ มีอยู่ในท้องตลาดแล้วก็ มีเป็นช่วงฤดูกาล ซึ่งพืชพวกนี้นะครับตามที่ผมได้ดูในตลาดแล้วเนี่ย พืชพื้นบ้านเราณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะพืชพื้นบ้านทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางหรือว่าภาคใต้ก็แล้วแต่ครับ เป็นพืชที่เริ่มมีเข้ามาขายในท้องตลาด ตามฤดูกาลอยู่เป็นประจำครับ พืชบางชนิดก็เป็นพืชที่ออกดอกออกผลทั้งปีเนี่ยก็จะมีอยู่ในท้องตลาดแล้วก็ขายได้ราคาดีด้วยครับ ซึ่งจุดเนี้ยผมจึงมาเล่าว่า ในอนาคตครับตลาด พืชพันธุ์ทางการเกษตรเนี่ยพืชพื้นบ้านพวกนี้พืชบางตัวจะกลับเข้ามาในตลาดการเกษตรแล้วก็จะได้รับความนิยมอีกครั้งเพราะว่าพืชหลายๆตัวนะครับที่ผมมองเห็นเนี่ยอย่าง พืชทางภาคอีสานเนี่ยครับก็จะเป็นพืชพื้นบ้านที่ในฤดูกาลต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับเช่นในช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็จะมีต้น มะยางนะครับต้นพวกต้นว่านะครับผลของต้นยางนะครับ ยางที่เป็นผลเหลืองๆเนี่ยครับบ้านผมเรียกต้นยางครับแล้วก็ ต้นของต้นว่า ต้นพวก เงาะป่าครับพวก หลายๆชนิดนะครับต้นมะแฟนพวกเนี้ยครับที่บ้านผมเรียกนะครับที่ทางภาคอีสานเนี่ยเขาเรียกกันครับพืชพวกนี้นะครับที่ผมเห็นในท้องตลาดเนี่ยเป็นพืชที่มีราคาในช่วงฤดูกาลที่เขาออกดอกออกผลมาเนี่ยครับแล้วก็มีขายในท้องตลาดเนี่ยพืชพวกนี้จะมีราคาพอสมควรครับอย่างเช่นพวก มะยางเนี่ยครับจะเป็น พืชที่มีราคานะครับเขาขายไม่ถึงกิโลนะครับขายเป็นแค่มัดจุกขายเนี่ยจุกหนึ่งก็ประมาณห้าสิบบาทแล้วครับจุกไม่ใหญ่ไม่ถึงกิโลนะครับมามาชั่งเนี่ยก็ประมาณสักครึ่งกิโลได้นะครับอันนี้ห้าสิบบาทแต่เวลาวางขายนี่ไม่พอขาย ดังนั้น พืชหลายๆชนิดนะครับที่เป็นพืชพื้นบ้านนี่ผมมองว่ากำลังจะกลับมาสู่ท้องตลาดและเป็นพืชที่ตลาดสุขภาพกำลังมองหาอยู่เพราะอย่าลืมนะครับว่าพืชพื้นบ้านหลายตัวที่สูญหายไปหรือ ไม่เป็นที่นิยมแล้วในปัจจุบันแต่กลับกลายเป็นว่าในสมัยก่อนนี่ชาวบ้านแล้วก็ชาวบ้านในพื้นถิ่นนั้นนิยมที่จะนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพแล้วก็ทำ นำมาใช้ในการ รักษาร่างกายแล้วก็กินเป็นประจำครับพืชพวกนี้จะเป็นยามีทั้งวิตามินซีวิตามิน เอ แล้วก็ สารอาหารต่างๆมีอย่างมากมายในพืชพื้นบ้านซึ่งในปัจจุบันเนี่ยพืชพวกนี้จะไม่ค่อยได้รับการส่งเสริมจาก ทางราชการมากนักเนื่องจากว่าเป็นพืชที่อาจจะที่เรียกว่าไม่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์แต่เป็นพืชพันธุ์ดั้งเดิมที่ คนส่วนใหญ่นะครับที่ มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าคนอายุประมาณสัก สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยก็อาจจะรู้จักพืชพื้นบ้าน แต่ถ้าเด็กรุ่นใหม่นี่ประมาณสัก ยี่สิบห้า ลงมาเนี่ยอาจจะไม่รู้จัก แต่พืชพวกนี้เป็นพืชที่มีคุณค่าทางสุขภาพ แล้วก็ กำลังจะเข้ามาในตลาด อีกครั้งหนึ่งครับ ในอันนี้เป็นมุมมองของผมนะครับว่าพืชพื้นบ้านเนี่ยไม่ว่าทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ก็ตาม พืชพื้นบ้านหลายๆชนิดเนี่ย กำลังจะกลับเข้ามาสู่ท้องตลาด แล้วเป็นการกลับเข้ามาที่อาจจะเรียกได้ว่า สามารถที่จะทำเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือชาวบ้านที่ปลูก ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ ถ้าเป็นพืชตามฤดูกาลเนี่ยก็สามารถเก็บขายได้นะครับ เช่นอย่างภาคใต้นี่ก็อย่างเช่นพวกต้น ต้นเลือด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเขาเรียกว่า ผลเลือดนะครับหรือผลว่า ทางภาคอีสานนี่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวเดียวกันหรือเปล่าครับ อันนั้นเวลาเขาขายเขาก็ขายกิโลละหลายบาทเหมือนกันทำสามารถต้นหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะทำเงินได้อย่างมากมาย แล้วในต้นต้นหนึ่งเนี่ยก็เป็นพืชยืนต้นที่ มีอายุยืนยาวมากพอสมควร ดังนั้น ในพืชหลายๆชนิดนะครับที่เป็นพืชพื้นบ้าน แล้วก็เป็นพืชที่เป็นยา เป็นผลไม้ เป็นผัก หรือ เป็นสมุนไพรก็ตามเนี่ยพืชพวกนี้กำลังจะกลับมาสู่ท้องตลาดเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้ ลิ้มรสแล้วก็ได้รู้จักสรรพคุณของพืชพื้นบ้านพวกนี้ครับ ซึ่งเท่าที่ผมเห็นในตลาดในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยพืชพวกนี้ จะมีอยู่ในท้องตลาด แล้วก็มีการหมุนเวียนตามฤดูกาลมาครับ ไม่ว่าทางภาคเหนืออีสานกลางใต้ก็ตามครับ ในพืชพวกนี้เขาก็จะมีความโดดเด่นอยู่ในตัว แล้ว ในบางครั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่เรานำมาใช้ในการรักษาโรค อันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ เพราะว่าพืชพื้นบ้านหลายตัวที่เป็น อาจจะเรียกว่าเป็นยาสมุนไพรพื้นบ้าน ถ้าหากทานบ่อยๆ ทานอยู่เป็นประจำในปริมาณที่เหมาะสมนี่พืชพวกนี้จะทำให้คนเรานี่มีอายุยืนปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆ แล้วไม่ค่อยป่วย อันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากครับ ดังนั้นในเรื่องของพืชพื้นบ้านนี่ในคลิปนี้ผมก็จึงมองว่า ในอนาคต ไม่ว่าตลาดการเกษตรจะมีการพัฒนาสายพันธุ์ไปมากน้อยแค่ไหน พืชพื้นบ้านนี่กำลังจะได้รับความนิยมกลับคืนมา แต่อาจจะไม่ใช่ว่าได้รับความนิยมอย่างมากมายเป็นกระแสโซเชียลอย่างเงี้ย อันนั้นก็อาจจะไม่ใช่นะครับ แต่เป็นกระแสนิยมที่อยู่ในท้องตลาด แล้วพืชพวกนี้จะอยู่ในท้องตลาดได้เรื่อยๆ แล้วก็มีขายตามฤดูกาล ซึ่งถ้าหากว่าใครปลูกพืชพื้นบ้านในอนาคตนี่อาจจะสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยว อาจจะเป็น ร้านอาหารป่าพวกนี้ครับ หรืออาจจะเป็นที่ขายของป่าครับตามฤดูกาลแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้ ถ้าเราทำการเกษตรนี่เราจะมองด้านเดียวไม่ได้ เราจะมองในเรื่องของ การขายผลผลิตอย่างเดียวนี่ไม่ได้นะครับ ทุกวันนี้เราต้องมองในหลายๆมิติในหลายๆมุมเช่น ในเชิงสุขภาพเราจะปลูกพืชแบบไหน ในเชิงการค้าเราจะปลูกพืชแบบไหน แล้วก็ในเชิงของ การท่องเที่ยวการบริการนี่พืชแบบไหนที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ในการที่จะให้บริการกับลูกค้าได้ แบบนี้ครับ ดังนั้นพืชพื้นบ้านเนี่ยก็เป็นอีกแนวหนึ่งสำหรับท่านไหนที่ชอบสะสมพืชพื้นถิ่นครับ แล้วก็เป็นพืชที่ คนไม่ค่อยรู้จัก อาจจะไม่ใช่ของแปลกในสมัยก่อน แต่ณปัจจุบันนี้อาจจะเป็นของแปลกไปแล้ว ดังนั้นมีพืชหลายๆตัวนะครับที่ในปัจจุบันนี้เวลาที่นำผลผลิตหรือว่านำต้นพันธุ์ออกมาขายตามฤดูกาลนี่ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ดังนั้นผมจึงมองว่า พืชที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ ก็คือพืชพื้นถิ่นของเราอย่างนี้ผมเล่าไปแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ตามพืชพื้นถิ่นเนี่ยกำลังจะได้รับความนิยมกลับคืนมา อาจจะเป็นกระแสที่ไม่แรงแต่เป็นกระแสที่ค่อยๆเติบโตขึ้นมา ดังนั้นในคลิปนี้จึงมาฝากแง่คิดให้กับทุกท่านได้รับฟังกันด้วยครับว่า พืชพื้นบ้านเราไม่ควรมองข้าม ถ้าหากว่าเราจะทำการเกษตร ให้ยั่งยืนครับในอนาคตนี่พืชพื้นบ้านพวกนี้อาจจะเป็นพืช ส่วนหนึ่งที่สามารถเสริมสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร หรือเปลี่ยนมุมมองเกษตรกรทำให้เป็นพืชเชิงอนุรักษ์ เชิงการท่องเที่ยวหรือเป็นพืช ที่ใช้ในการดูแลสุขภาพขึ้นอยู่กับการประชาสัมพันธ์และข้อมูลที่เรามีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการนำมาเล่าในเรื่องของพืชพื้นบ้านพืชพื้นถิ่นในแต่ละพื้นที่ว่ากระแสตลาดนั้นเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ หากท่านใดมีข้อมูลหรือว่ามีความเห็นที่ อยากจะเสนอแนะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เลยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ